หลังจากที่ว่าเราจัดการเจ้าตัวนี้เรียบร้อยนะครับผมไม่เหลือนะฮะในเลยจุดที่เราได้กันไปแล้วผมนะมันกิ้งหงายท้องครั้งนี้เลยท่านผู้ชมอ่ะช่างก็เลยเดินวนรอบหัวปวกนะครับผมนะตรงนี้มันเป็นทางกันหมดเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยครับโอ้โหตรงนี้ผมบอกเลยมันไม่มีตัวเดียวแน่นอนท่านผู้ชม <laughs> อ้าวอ้าวนี่นี่นี่ท่านผู้ชมดูนะตรงนี้รูออกนะครับผมตรงนี้เป็นรูแปลวหมดเลยนะท่านผู้ชมนะฮะไปทางนี้กันด้วยนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่เดินมาทางนี้หน่อยหนึ่งท่านผู้ชมตรงนี้มีรูตรงนี้อีกหนึ่งรูผมจัดตรงนี้เลยท่านผู้ชมขึ้นกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่ากันเลยท่านผู้ชมนี่ฮะตัวเนี้ยผมบอกเลยเข้ามาแล้วครับผมผมบอกเลยเรียบหมดนะครับผมนะอ้าววิธีการดักที่จะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือนี่เลยเดี๋ยวช่างแหวกให้ดูนะตรงนี้มันมีน้ำใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ยฮะ <laughs> นี่ฮะนี่ฮะวิธีการดักของช่างนะครับผมเพื่อให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมนี่นี่ทำยังไงท่านผู้ชมนี่ฮะแบบนี้เลยนะผมเนี่ยเอาท้ายกลับนะครับผมนี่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 ช่างทำให้ดูนะวางแบบนี้เลยท่านผู้ชมเอาเหยื่อขึ้นข้างบนนิดเดียวพอนะฮะเอาละท่านผู้ชมอ้าวน้ำหอมช่างสายล่าเรียกเข้าเหยื่อสองเทท่านผู้ชมนี่ครับ <laughs> ผมบอกเลยคืนนี้ไม่รอดท่านผู้ชมอ้าวหน้างานเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูสิมาไหมหืม มันมาแล้วท่านผู้ชมมันมาถึงมันเบรกจากเลยท่านผู้ชมแล้วเบรกล้อลากเลยท่านผู้ชมมันบอกเฮ้ยกลิ่นน้ำหอมตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่แถวนี้นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยใช่เปล่านะไอ้นี่มันเหยื่อขี้ใต้นี่หว่า <laughs> เอาละอย่างงี้โอ้โหอย่างงี้หอมกรุ๊บเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันแลมันเป็นเฮ้ยกับดักเฮ้ยกินพวกเมื่อวานนี้พวกหงายท้องนี่หว่าใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกินพวกจริงๆด้วยเฮ้ยนี่มันคือกับดัก <laughs> เฮ้ยอย่างงี้เฮ้ยเอาอย่างงี้ไม่เข้าท่าแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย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 ยังไงดีวะเฮ้ยโหแต่ขี้ใต้ก็ยังหอมหอมมากเลยเฮ้ยอยากเนี่ยไหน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 ลองเข้าไปดูดิเฮ้ยอย่างงี้หืมเฮ้ยกับดักกับดักชัดเลยนี่นี่กับดักนี่ว่าเฮ้ยอย่างงี้เราห้ามเข้าไปกดนะเนี่ย <laughs> อย่างงี้เราต้องลอง test หน่อยนะแล้วลองลองเลยเฮ้ยอย่างงี้เราไวพอไหม <laughs> เอาเอาเอาท่านผู้ชมดูดิเออรอบรอบแรกไปแล้วนะรอบสองไหนลอง test อีกทีที่ทันไหมทันไหมเออ <laughs> ลองดูดิเออนี่นี่นี่อย่างงี้อ่า ลองดูดูเอออย่างงี้ลองดูดิทันไหมอย่างงี้เออถ้าเรากัดนี่เดี๋ยวกลับมาลั่นนี่อืมเดี๋ยวเราต้องลอง test ดูก่อนนะเราจะทันไม่ทัน <laughs> เออท่านผู้ชมดูมาดูมาเฮ้ยเราก็ไวอยู่นะเนี่ยอย่างเงี้ยกลับไม่น่าทันหรอก <laughs> เอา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 ไปไงไงเออยังไงยังไงยังไงรอบนี้ลองอีกรอบไหมลองไหมเออท่านผู้ชมลองดูนะท่านผู้ชมนะมันยังไม่กัดขี้ตายนะท่านผู้ชมนะ <laughs> มันบอกเดี๋ยวลองวิ่งลองวิ่งเลยลองวิ่งอีกนี่เอ้ยเราไวเราไวอยู่แล้วอย่างเงี้ยไม่น่าทันหรอกกลับ <laughs> เอาละท่านผู้ชมเอาลองดูท่านผู้ชมรอบนี้แหละท่านผู้ชมนะเป็นไงท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมลองดูดูท่านผู้ชมเออลองดูฟังเสียงเสียงท่านผู้ชม เรียบร้อยหงายท้องเลยผมนี่ครับบอกแล้วมันไม่ทันนะครับผมนี่ครับไม่ต้องวิ่งนะครับผมไปดูกันตอนเช้าผมไปฮะเรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมผมบอกแล้วตรงเนี้ยจุดเนี้ยท่านผู้ชมหัวปวกเนี่ยมันมีหลายตัวกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวช่างจะไล่เก็บเก็บรอบเลยชมอ่ะดูตัวนี้ก่อนท่านผู้ชมเนี่ยนี่ ไซส์เดียวกันเลยนะท่านผู้ชมนะฮะดูนะฮะกับเหล็กชุดโมสแตนเลสนี่ผมบอกเลยเต็มเครื่องเลยท่านผู้ชมดูโอ้โห ยับเลยเลยครับผมนะฮะโอ้สุดยอดท่านผู้ชมไว้ใจได้กันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยฮะตัวใหญ่ๆนี่ผมบอกเลยก็ไม่เหลือแล้วผมนะจมดิกเลยท่านผู้ชมเอาสนใจนะครับผมกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าเหยื่อขี้ใต้ช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ